สวัสดีครับผมลุงโอ๋ครับ วันนี้ลุงโอ๋ก็ยืนอยู่หน้าร้านลุงโอ๋ fishing หรือ LTG ของเรานะครับ วันนี้ลุงโอ๋จะมาแนะนำสินค้าภายในร้านทั้งหมดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรอกตกปลาบึกนะครับแมมมอสรอกที่แข็งแรงทนทานแล้วก็เป็นรอก made in ไต้หวันด้วยนะครับหรือจะเป็นรอกซีเกตนะฮะเป็นรอกตกปลาทะเลนะครับก็จะเป็นพวกรอกเพนนะครับเพนก็หลายๆรุ่นนะครับชิมาโน่คาดิฟทีอาร์รอกตกปลาบอก็จะเป็นแม็กไฟของเรามีสามสีนะครับหรือแม้กระทั่งเอเวตนะครับเอเวตก็มีหลากหลายรอกไฟฟ้าก็จะมีไดว่านะครับ ห้าร้อย ดี เอ็กซ์ ส่วนในตู้นี้ก็จะเป็นรอกที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับมี Accurate มีไดว่านะครับ Megabass Stella Oceano นะครับหลายๆรุ่นเลย Penn Battle นะครับ Konos Daiwa Revros นะครับ Shimano Sienna นะครับ Exceller Abu Garcia นะครับ G-Max Rampage Nasci เป็น Conflict หมวดของรอกหยดน้ำเบนซี่เซอร์บิลัสตัวนี้นะฮะเบนซี่ S Class นะครับและบิดของเรานะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับตัวนี้รุ่น T เล็กนะครับกับรุ่น Raptor นะฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนะครับเบนซี่เวนทูล่านะครับน้ำหนักเบานะครับ Seven Day รุ่นบัตเลสนะครับก็มีสีดำสีแดงนะครับมือหมุน Kevlar ตัวนี้ห้าบวกหนึ่งลูกปืนนะครับน้ำหนักเบานะครับดีไซน์โอเคเลยเมอริเดียนนะครับมีหลากสีเลยครับ spool มีหลายสีมากสี่ห้าสีเลยนะครับอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นอาบู Silver Max Blue Max นะครับ Black Max นะครับรวม สองพัน กว่าบาทนะครับ Shimano Bass Light นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ Shimano เอส แอล เอ็กซ์ สองพันเก้าร้อย นะครับแคนแนนตัวใหม่นะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ Shimano Calcitas นะครับบาร์แนก Falcon แล้วก็ตัวฮอตอีกตัวหนึ่งก็ Black Panther Seven Day นะครับตัวนี้มีมือหมุนแถมให้ด้วยนะครับไปตก jig ได้นะฮะไซส์นี้ก็ไปตกชะโดได้เลยราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับตัวนี้คอนเซปต์หรือว่า Exo Quantum Smoke นะครับ Smoke ปัว เอ็ม จี นะครับ เอช แอล ซี Daiwa Alpha นะครับ เอส วี หนึ่งศูนย์ห้า Tatula เอส วี Tatula เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ชุดแต่งข้างในก็มีแบบ Tatula Type R นะครับตัวนี้ Antares Bantam Kona Stefano Colorado ดี ซี นะครับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น Scorpion Colorado นะครับไซอัสนะครับนี่ก็จะเป็น Stradic นะครับ Sahara Ultegra นะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบรนด์เนมชิมาโน่นะครับก็จะมีชุดแต่งแขนแต่งหลอดแต่งนะครับ